สวัสดีค่ะ จากช่อง ariya เก้าหกสามห้าเก้า นะคะ วันนี้เราจะรีวิว ด้ายวีนัสวีสปันเบอร์หกสิบ คอลเลกชันสีแดงนะคะ อยู่ในโทนแดงนะคะ วันนี้เราโทนแดงนะคะ คือ เราได้มาสามสีแบบนี้นะคะ ที่แบบอย่างสวยเลยค่ะ สีแรกนะคะ เอาสีนี้ก่อน สีแรกแบบแดงสดเลยนะคะ แดงสดตัวนี้นะคะ คือสวยมากเลย แต่ว่าเราได้มาเป็น เอ่อ พี โอ สี่เก้าแปด นะคะ เราได้มาเป็นนกยูงค่ะ สีสวยมากเลย เราก็เลย ตัวสีนี้วีนัสไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะคะ แต่ว่านกยูงก็คือเป็นรหัสสีนี้นะคะ ปกติรหัสสีวีนัสกับนกยูงจะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าสีแดงสีนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีวีนัสจะมีหรือเปล่านะคะ คือสีคือสีสวยกว่า สีจริงอะสวยกว่าในในคลิปเยอะมากค่ะ นี่คือสีมันติดติดเวอร์ คือมันจะไม่จะไม่แจ่นขนาดนี้นะคะ แต่ก็คือนั่นแหละค่ะ คืออยู่กลางแดดก็มันมันก็คือเวลาที่เราถ่ายก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสีจริงๆนี่คือสวยกว่านี้เยอะเลย แล้วก็สีสีที่สองนะคะ สีนี้นะคะ สีสีนี้นะคะ จะเป็นเหมือนสีเลือดนกค่ะ จะเป็นแดงเลือดนกค่ะ แดงแบบ อืม แดงสด สด สด drop ลงมาหน่อยนึง <laughs> เป็นแดงเลือดนก คือสดใสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นสีแบบเลือดนก อันนี้คือแดงสวยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแดงแบบแดงเลือดหมู จะเป็นแดงเข้มเข้มรหัส อ่า รหัสอันที่สามนี่นะคะ เป็นรหัสหกสองศูนย์ศูนย์นะคะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว แต่ก็ อ่า ยังไม่เคยเปรียบเทียบกับเพื่อนๆนะคะ คือจะตัวนี้จะเป็นแดงออกม่วงๆนะคะ จะเป็นแดงออกม่วงๆ เป็นแดงเลือดหมู อืม อันนี้เป็นแดงเลือดนก เป็นแดงออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ น้ำตาลแหละ อืม จะแดงกว่าแดง แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นแดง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 ออกส้มๆค่ะ แดงแจ๊ดแจ๊ด พี โอ สี่เก้า สี่เก้าแปด อ่ะ ตัวนี้ที่เป็นเลือดนกนะคะ จะเป็น รหัส หนึ่งหนึ่งเก้าสาม ค่ะ สีนี้ ค่ะ วันนี้เราก็ได้สีแดงมาแค่สามสีนี้ แต่ก็คือเป็นแดงที่สวยทุกสีเลยนะคะ อันสีนี้แดงเหมือน แดงเหมือนตรุษจีนนะคะ แดงแบบ แดงส้มๆ ไม่ส้มมาก คล้ายไหม อันนี้แดงส้มกว่า อันนี้ส้มกว่า คล้ายๆกันแต่ว่านี่จะส้มกว่า ก็คือแดงส้มๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ส้มมากนะคะ ประมาณนี้ นะคะ รหัสสี คือสวยมาอีกแล้ว อืม นี่ค่ะ สีนี้จะใกล้เคียงตอนนี้สีจะใกล้เคียงที่สุดเลย ตอนนี้สีจะใกล้ใกล้เคียงความจริงที่สุดเลย อ๋อ อันนี้จะ อันนี้จะเงาไปนิดนึงค่ะ ค่ะ สำหรับคอลเลกชันสีแดงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลอง เดี๋ยวจะลอง เอ่อ ถ่ายอีกทีหนึ่งนะคะ เผื่อสี เอ่อ สีจะดีขึ้นกว่านี้ เผื่อสีจะดีขึ้นกว่านี้นะคะ แต่นี่ก็สวยค่ะ สวย สวยมากๆเหมือนกัน โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คอลเลกชันโทนแดงนะคะ ก็ มีสามสี แล้วเดี๋ยววันไหนมีสีแดงสีอื่นที่สวยนะคะ แล้วมีลูกค้าสั่ง มี อ่า มีเพื่อนๆสั่งมานะคะ แล้วเราก็ เราก็จะถ่ายให้ ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามี ถ้ามีแบบ เอ่อ มีไอเดียสีมานะคะ เราหาสีมาได้นะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อความสวยงามของเรานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่ร้าน ที่ร้านเย็บผ้านะคะ ที่เขาขายได้อะค่ะ มีขายหมดเลยที่ทั่วประเทศเลยนะคะ นี่นะคะ บอกเขาว่ารหัสสีนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครจะ ถ้าใครจะสั่งจากเรานะคะ ก็จะเป็นแอดไลน์นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี ariya สองศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ ariya สองศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ ถ้า Facebook ก็ ariya เก้าหกสามห้าเก้า เหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ